สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะที่เคารพ
สบายดีพี่น้อง
ฮักแพง มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้องเอ้ย พ่อตาเข้าครัวก้อยกุ้ง ยังนะ เฮ็ดจังได๋นะ สิซิม
ซิมแจ่วก่อน
ว้า ซิมแจ่วจ้ะ โอ้ ซิมแจ่วเด้อ กะซิมอันคันกินอีหลีจักสิส่ำใด จังได๋ จุกุ้งได้มื้อนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พ่อตาสิเฮ็ดจุกุ้งสู่กิน ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องมื้อนี้ แม่ตาไปสอนกับน้องพินนะ
กุ้งแล้วได้นี่เนาะ มันจะข้น
ไผมัก
โอ้ ไผมัก เผ็ดได้ใจเว้ยแจ่วกะ
มาเด้อ มาเด้อ ไผมักนำ
คลุกปลาแดกจักหน่อยแจ่วกะ เผ็ด
คลุกปลาแดกยังเผ็ดอยู่ หมากพริกปีนี่นะเผ็ดนี่ว่า ปีเฮาปลูกปีนั่นนะบ่ได้เผ็ด ซื่อๆ อยู่ ไปปลูกปีแล้วนะเพราะว่าเผ็ด ชิมมึงจังได๋ ก้อยกุ้งมาเด้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย แซ่บ เค็มจาง
เค็มจักหน่อย หวาน
<laughs> เนี่ยน้ำมันออกคันมันเค็มน่ะ มันขั่วมันสิเค็มแฮง พ่อตาเฮ็ดหน่อแก่น่ะ ตะโอ้ โอ้
ตำมะกอก
โอ้ โอ้ กินเป็นตาแซ่บพี่น้อง จังได๋
พอดีบาด
พอดี นี่น้ำมันออกแน่พอดีน่ะ เผื่อขั่วมันสิเค็ม มา มา มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ก้อยกุ้ง
อยากใส่หม้ออยู่ เบิ่ง
นิดหนึ่ง อย่าเบา อย่าเอาหนักหลาย เออ พอ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้ อาหารเฮาก็ดี บ้านเฮา กินก้อยกุ้ง เมื่อเพลนี่กินแกงหน่อไม้ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
น้ำแล้วบ่ทันคนมัน
มาเด้อ มาเด้อ กินน่ะ หากะไปเก็บผักนี่นะ ผักกะเพรา
บ่แม่น
ฮะ ก้อยกุ้ง เอาบ่ป้า บ่แล้วอะ มาเด้อ ไผสิกิน อ้อยมาแม่อ้อย โชคน้อยมาแม่ ป้อนข้าวลูก เออ โชค สบายดีพี่น้อง
น้ำไผ่
โชคดี โชคดี มามามาสิป้อนข้าวกับปิ้งไก่นี่
ไผ่วะ สีดำอุ้ย
บ่กินบ่ อ้าว
1,500อันนี้ชู
กินหมี่ผัดอิ่มแล้วบ่
เมจิ ต้องไปกี่มื้อค่ะโห มือใหม่ก่อนเนาะ ก็ได้ที ไปจะมาดู จ้ะ อยู่ใส่
โอ้จูกุ้งก้อย
เบิ้งเบิ้งนี่สิเบิ้งกูสิเบิ้งเอื้อยไอ้นี่หามึง
ว่าเดี๋ยวจะคุยเจ้า
นี่
มามากูสิเบิ่งเกิบนี่
มาเกี่ยวเพชร
ว่าบักพริกเนาะ
สูงผู้ชาย มันก็แพงสิเลย
มันบอกขึ้นมาเลย หืม
ยังกินเลยกินเลย มันใส่ละเกือบคุณ ใส่กระเป๋า
เขาสองเถาไหมไปกับบ่กิน
จะเขาลงแต่เขาเออ
หนาวแห้งไปกับบ่อยากของเขา
หนึ่งวัน
น้องปลาว่ามันแซ่บ ปลาเราหมักก่อนกุ้ง หาไปหรือมันได้หรือกี่คนเนาะ
จะคนอยู่ที่
มาสู่สอนห้าหน่อยได้
สตอรี่ลง
มา
ไม่ใช่ ทางไฮบน
เวลา
เพิ่งไปได้
จังได
อาหารเนื้อกระโตกกินสองคน
ถามเขาดู
มาหลายคนกินอาหารถ้วยเดียว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินน้ำเด้อ
บ่เกิน วันที่20ก็ได้เงิน อุ้ยมึงกระทามนี่ ถ้าปัญหา หาที่มึงสิเอาคันเบอร์คันนี้เบอร์36 36 36ไป
จะปิ้ง
36 ปี คันนี้เบอร์ 36มึงสิเอาคันพันหา50นะ
เฮ็ดปิ้งไก่
สีดำ
บาทกินบัวมันอยู่ดอกอีกเลย
ก็นั่นแหละกูจังหวะ ว่าเขาเอามาปล่อยคนจะ คนใดแหละเอาเฟซมาดูเอาเฟซมาดู
โอ้ยเด็ดเลย
เอาอยู่บักสองอยู่บักสองมาบอก1,800อยู่ตั้งว่าสามสองว่าไอ้กูแหละ ก็1,550กับกูก็ได้กำไร450 ประมาณวันที่20
ลงแถวๆสักพัก
อุ้ยอยากได้เสื้อนี่มันแพงนี่
ผักห่อกับบุ ไก่มันไก่พี่ไก่ซี่บ่ ไก่
ว้าวกูเรียกว่าสิสุดบาง2-3 แสน 600,000
ลุงบ่มาเนาะ
เขียบตัวนี้ก็บ่เป็นสีชมพูสันก็งาม
เราบ่มากิน
กูบ่ค่อยอยากถือปานใดกับสีแดงใส่สีแดงมันจะดำ
มาแล้วก็เรียวเลือกขาย
เราบ่มีเวียกเราก็บ่มาแล้วมันถึงเรามา
แดดเต็มแดดตาเลย
คู่มือหอด แล้วก็มีเวียกคู่มือ
1,200 1,200 บาทใส่ M โอ้กูใส่ M กับใส่ L เดท65ป้าเออโหลดที่65
ไก่เบิดหรือเปล่า ไก่เบิดบ่
ยังบ่ฮู้หากิน
ฝากแสดเดินในเมนตอบบ่ทัน อีนี่มันก็ถามเท่าใดว่าซั่น
เออสิกินน้ำ
อีนี่มันก็ซื้อ
อ้วนแล้วมันกินน้ำ
จักสิถามมันยังคอมเมนต์แล้วก็ลงไว้อยู่1,200ฮะ
แล้วก็
ตั้งว่า1,200กูสิมีเงินซื้อ
อยากกิน
อันอีกเดือนหน้ากูสิได้อีกแล้วก็เดือนนี้นะบ่ได้แล้ว
หมวย มาเด้อ
เดือนนี้
เอาเลย
อันลุงกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เดือนหน้านะบ่แน่แต่ว่าเดือนนี้อาจจะบ่ได้แล้วกูได้แล้วยัง
เดี๋ยวว่าอันนั้นเราบ้านกินแล้วบอกเรามากินจ้ำกุ้ง
เออสิบอกแล้ว
บอกเราแน่คันเราอยากเรามาโลดจ้ำกุ้งว่าสิ
หาเกือบด่วน
ขนาดตัวตายมันนี่ยังกินยาก
ที่จริงมันเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะมันหักเลยมา
หนวดมันปักปาก
ฮะ ยังขาวตายเลย ดำ นอนตี ก็เลยบ่ออกมาจอ
กินกับแกงหน่อไม้ดอกอันนั้นเนาะ
คนมากินกำลังกับแซ่บ
ปลา อันไปซื้อจำหงมากินนะซื้อเรา ก็ซื้อ
คนมา
คำหนึ่งก็นัดเดียวหรอ มันคือมัน
น้องกระดูกมันเนี่ยมันเป็นเลือด
บ่โดนดอก มันเรียกไปแต่เบิด
หนังฮะ
1,200คือกูอยากได้อีกนะ โอ้คะเดือน
มันใส่พัน
กูเอาเกิด
มันหยาบนะ
ฮะ
นี่น่ะ
กูเอาเกิดกู
ยาไก่ชิวไก่ตก
ได้สุดอันนี้
เอาสุดลุยดีกว่า
เดี๋ยวมันก็หิดได้เสือตัวนี้เบิ้ง
เออมันหิดอยู่
เดี๋ยวมันกำลังสิหิดเสือตัวนี้ มันกำลังเลิกมันหากมาใหม่ คนก็ถามหลายแต่เบิ้งมันกำลังสิหิด เดือนหน้านะจะได้เดือนนี้ก็ได้
เนี่ย เนี่ยเอาจับเจียว
มันตู้จริงๆมัน
ฮะ
พี่งอลูก น้อง
เดี๋ยว
น้องมารับแต่บ่ตุ้มผ้าอะไรเนาะ
มันตายไปแล้วโอ้ย
ตุ้มไม่ได้ผ้าเลย
อะหูอีเลย
คือมันหนุ่มเดียวแค่ย่างให้น้องนะ
มันบ่นุ่ง ตุ้มผมเอา
กูคือหนาวแท้
ฮะ
กูคือหนาวแท้ชุบผันได้จังหวะนี้นั่นโชค
อืมให้น้องให้น้อง เนาะ ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดี